เป็น หลวงพ่อโตนะคะ ที่มีอายุเก่าแก่ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ปีค่ะ เป็นอุโบสถหลังเก่าค่ะ สวัสดีค่ะ มายด์สตอรี่ ค่ะ ขณะนี้เรามาอยู่ที่วัดสมานค่ะ อยู่ฉะเชิงเทรานะคะ เรามาต่อจากวัดหลวงพ่อโสธรค่ะ พาไปชมอุโบสถด้านในนะคะ คาถาบูชาหลวงพ่อโตค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 โตเสนโตวรธัมเมนะโตสัทธาเน สุเววเร โตสังอากาสิขันตุนัง โตสะจิตตังนะมามิหัง ขอให้ลูก สุขภาพแข็งแรง แคล้วคลาดปลอดภัย เดินทางไปไหนใกล้ไกลขอให้มีความปลอดภัย ขอให้เจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละ สาธุ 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 ตอนนี้ก็พระลงทำวัดนะคะ เราก็ไหว้อยู่ด้านนอกแล้วกันนะคะ พระกำลังทำวัด นี่เป็นเสมานะคะ เป็นเสมารุ่นเก่าเลยนะคะ เพราะว่าโบสถ์นี้เป็นโบสถ์เก่าวิหารเก่านะคะ
ปิดแล้วปิดห้าโมง
เห็นไหมดูในเว็บไซต์นี่ไม่แน่นอนเลย
ไม่ใช่กาแฟแม่
อ๋อ ไปหากินข้างนอกเอา องค์ท้าวเวสสุวรรณค่ะ สามจบนะคะ สวัสดีค่ะ มายด์สตอรี่ ยินดีต้อนรับค่ะ วัดสมานรัตนารามค่ะ มีที่เห็นไกลๆคือองค์พระแม่กวนอิมนะคะ ใกล้กันกับพระแม่กวนอิมก็คือพระพรหมนะคะ มีสี่กรสี่หน้านะคะ งดงามมากค่ะ ในวัดสมานนี้มีสิ่งสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เราได้กราบไหว้ขอพรกันตามจุดต่างๆเยอะเลยนะคะ ไปชมอีกด้านหนึ่งนะคะ ตอนนี้เราจะเดินไปไหว้พระพิฆเนศก่อนนะคะ วัดสมานนี่ก็ตั้งอยู่ริมแม่น้ำบางปะกงเหมือนกันนะคะ ด้านนี้ก็เป็นด้านก่อนที่เราจะขึ้นไปไหว้หลวงพ่อโตนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเหมือนอย่างที่เคยนะคะ คือเรามาถึงก็คือส่วนใหญ่ก็จะปิดหมดแล้วนะคะ เราก็ถ่ายทำด้านนอกนะคะ เมื่อสักครู่นี้ที่พาไปชมโบสถ์ก็เป็นโบสถ์เก่านะคะ โบสถ์เก่าที่เราเพิ่งเดินมานะคะ ในวัดสมานรัตนารามก็มีตำแหน่งสำคัญสำคัญที่ให้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ อยู่ในบริเวณวัดหลายแห่งมากนะคะ อาทิเช่นหลวงพ่อโตอุโบสถหลังเก่าอายุ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ปีนะคะ แล้วก็หลวงพ่อโตที่อยู่ในอุโบสถหลังใหม่เป็นพระประธานในอุโบสถองค์ที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดฉะเชิงเทรา หน้าตัก หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า นิ้วนะคะ เจริญเติบโตด้านหน้าที่การงานการเงิน ต่อมาก็เป็นหลวงพ่อพระประธานค่ะ หลวงพ่อองค์ดำ พระพิฆเนศนอนปางปางนอนเสวยสุข ท้าวเวสสุวรรณกระบองทอง พระพิฆเนศ หลวงพ่อพุทธกวัก ช้างเอราวัณ พระราหูองค์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย สักการะคุ้มครองคุ้มภัยแก้วันแก้ปีชง พระธาตุอินแขวนจำลองมาจากประเทศพม่า บรรจุพระบรมสารีริกธาตุจากสมเด็จพระสังฆราช จระเข้โหราเทพารักษ์ให้โชคให้ลาภการงาน หมอชีวกะโกมาร ตอนนี้เราเข้ามาในศาลานะคะ ที่เป็นที่สักการะบูชาหลวงพ่อโสธรห้าพี่น้องนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยหลวงพ่อวัดไร่ขิง หลวงพ่อโตนะคะ หลวงพ่อทอง หลวงพ่อพระพุทธโสธรนะคะ องค์หลังนี่หลวงพ่ออะไรคะ องค์หลังสุดก็เป็นหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะคะ องค์ถัดมาด้านหน้าก็เป็นหลวงพ่อพุทธโสธรนะคะ หลวงพ่อโสธร นี่คือหลวงพ่อทองนะคะ วัดเขาตะเครานะคะ ถัดมาก็เป็นหลวงพ่อโต แล้วริมสุด ซ้ายมือก็เป็นหลวงพ่อวัดไร่ขิงค่ะ ศาลานี้ก็เลยมีเรียกมีชื่อเรียกว่า ศาลาหลวงพ่อพุทธโสธรพี่น้องห้าองค์นะคะ สาธุสาธุสาธุค่ะ ส่วนจุดอื่นๆนะคะก็จะเป็น พระแก้วมรกตค่ะ พระแก้วมรกตก็จะมีทั้งหมด หลายฤดูนะคะ ฤดูร้อน ฤดูฝน ฤดูหนาวนะคะ องค์พระแก้วมรกตนะคะ งดงาม ก็เป็น พระปางรูปต่างๆนะคะ ประจำวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ ปางนาคปกทั้งนั้นเลยค่ะ สวยมาก ในวัดสมานนะคะ มีอีกหลายจุดนะคะที่จะพาไปชมนะคะ เป็นท้าวเวสสุวรรณโน จตุมหาลา จตุมหาราชิกานะคะ ยักขพันตาพัดภูริโต เวสสพุทธพุทธังอรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ สาธุ สาธุ สาธุค่ะ ด้านหลังก็เป็นแม่น้ำบางปะกงค่ะ เช่นเดียวกับวัดโสธรวรารามนะคะ องค์พระพิฆเนศ ศิลาพันปีนะคะ ศาลานี้เรียกว่ารวบรวมวัตถุมงคลที่สำคัญสำคัญแล้วก็มีความศักดิ์สิทธิ์มีความเลื่อมใสนะคะ เดี๋ยวเราออกไปชมด้านนอกกันนะคะ บ่อปลาตู้ปลาที่เห็นอยู่นี่นะคะ คือเอาไว้ให้สำหรับประชาชนนะคะ ซื้อปลาไปปล่อยค่ะ ต่อจากจุดนี้ไปนะคะ ก็จะเป็นอีกจุดของดอกบัวนะคะ ที่มีพระบรมสารีริกธาตุนะคะ อยู่ด้านบน เดี๋ยวเชิญชมในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ด้วยปลาน่ารักน่ารักนะคะ พันปลานิลนะคะ สวัสดีค่ะ